ทุกคนวันนี้พี่จอยจะพาไปเที่ยวตลาดควนเนียงนะคะ เป็นตลาด ใน ละแวกอำเภอใกล้ๆทุกคนจะไปกันที่ตลาดนี้นะคะ มีมานั่งตั้งแต่นานมากแล้วค่ะตั้งแต่พี่จอยจำได้ก็ประมาณเล็กๆก็ไปตลาดนี้กับแม่ประจำนะคะ สัญลักษณ์ก็คือมาถึงก็จะต้องเจอสถานีเอ่อเขาเรียกว่าถนนข้ามทางรถไฟนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนแถวนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ ตอนเด็กๆจำได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ตลาดควนเนียงตั้งอยู่ในอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะคะ รถไฟมาแล้วค่ะทุกคน เดินเข้ามาด้านนี้จะเป็นด้านหน้าของส่วนของตลาดนะคะ ตลาดจะมีความกว้างมากค่ะ แล้วก็สามารถเข้าได้หลายด้านนะคะ แต่ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าของถนนของตลาดค่ะ โทษค่ะ เดินเข้าไปก็เจอนี่เลยค่ะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านเสื้อผ้ามือสอง ใครที่จะมาซื้อไปใส่สามารถเลือกได้ในราคาไม่แพงแล้วก็สวยๆก็มีนะคะทุกคน ตลาดนี้ถ้าเป็นรถยนต์จะหาที่จอดยากนิดนึงนะคะ สังเกตไหมคะว่าจะมีมอเตอร์ไซค์จอดกันเยอะมากค่ะ เพราะว่าถนนจะแคบแล้วก็มีเนื้อที่น้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดซะเยอะค่ะ ใช้มอเตอร์ไซค์สะดวกนะคะทุกคน
นี่ใส่ไปประจำนะ โดนน้ำโดนสบู่ได้ ทองมาเลยนะ ไม่ใช่ทองชุบนะ
อ๋อ
ทองมาเลย มาเลยนี่ใส่สบายต้องกลัวจ้ะ
อืม
มาเล่นหมดไปหลายเส้นแล้วนะจ๊ะ
และนี่คือก๋วยเตี๋ยวผัดที่มีทั่วไปในตลาดทางภาคใต้นะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นก็มีกันหรือเปล่านะคะ และนี่คือขนมห้องแถวสีส้มๆนะคะ ร้านเครื่องประดับมีหลายร้านมากเลยค่ะทุกคน
สวยงามแวววาว ส่วนน้องอยู่ได้นานไหมคะ
สวยๆเยอะ เป็นสแตนเลสจ้ะน้องอยู่ได้นานจ้ะหลายปีจ้า
อ๋อเส้นเท่าไหร่คะ
เป็นไหนเอ่ย
พวกนี้ค่ะ
ไหนคะอันนี้สองร้อย มีสองร้อยสองร้อยกว่าบาทมีหลายราคาจ้ะ
แล้วแล้วอย่างพวกไอ้นี่คือนี่คือสแตนเลสใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะน้องใช่ใช่
สแตนเลสนี่เส้นเท่าไหร่คะ
ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาในตลาดสดขายพวกผักผลไม้แล้วก็ของสดกันแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ลูก
ลองกองเยอะ
ขนมร้านนี้เป็นร้านของพี่ที่รู้จักที่เคยทำเบเกอรี่ที่โรงแรมมาด้วยกันค่ะ ของก็จะใหม่สดทุกวันนะคะ แวะไปอุดหนุนกันได้ค่ะ ไม่แพงค่ะ กล่องละยี่สิบบาท ถ้าซื้อสามกล่องก็ห้าสิบบาทนะคะ
ไปไปยุทธ อาทิตย์จันทร์ได้แล้ว
อ๋อ อันนี้ไซส์ซอรสส้มมีไหมพี่เบา
รถลำ
โอเคจะชอบกินส้มส้ม ถึงจะคัดตาดก็ได้ค่ะอีกกรองหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวจะออกเหมาจะจ่ายตังค์ไปก่อนนะ
ได้ได้
พอ ลาทองเดือนสิบ
เราเดี๋ยวเราขอรับไปได้นะ
อ๋อ ไอ้สมพูนี่คือแป้งแดงใช่ไหมอะคะ
จ้า
ซึ่งไอ้
อันเหรอ
อะไรล้นอยู่ไหนอะ
ยันพวกเปียกเลย
อ๋อซึ่งไอ้นี่คือกุ้งส้ม
อันคือกุ้งส้ม
อ๋อ ทำกินไม่เป็นอะแต่ว่าอยากลองกินมากเลยอะ โอ้ภูเขาพริกจ้ะ เนี่ยเขตเนี่ยเลยเขต
ช่วงนี้ผักชีแพงมากเลยนะคะ กิโลละสามร้อย ตอนนี้ลูกค้ากำลังต่อรองราคากับพ่อค้าหนุ่มน้อยนะคะ เขามาขายแทนแม่เขาค่ะเจ้านี้ เขาก็ขายตามราคาที่เขาซื้อมานะคะ เขาไม่ได้ปลูกเองค่ะทุกท่าน เขาก็ให้ในราคาที่ให้ได้ค่ะ ตกลงกันได้ค่ะ น้องก็เข้าใจดีนะคะ ยังแบ่งพริกชี้ฟ้าสีแดงที่สุกงอมจนเกินไปให้พี่จอยนำไปปลูกที่สวนด้วยเลยค่ะทุกคน
เป็นไม่น่าด่าเขา
วันนี้ก็นี่กับกับข้าวมีแล้วมาวันนั้นที่มาซื้อตอนค่ำเดี๋ยวหมดหมดเลยก็ข้องมาหลายวันแล้วแต่ว่าแต่ช่วงนี้ยังกับข้าวยังมีอยู่ คอยมาอุดหนุนเรา โรตีสายไหม โอ้ยจราจรติดขัด
กี่ตุ้งวันนี้ เอากระตุ้งค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
อ่าแบงค์พันนะครับ
เบียร์ก่อนไม่ต้องไปพักอะไรได้ได้ตาแตนพักไม่ต้องเอา
ทำนุ่มเหรอ
นี่เขาเขาเขาเรียกยำสาหร่ายเหรอคะ
อ้าวขึ้นได้ปฏิยำสาหร่ายค่ะสาหร่ายทะเลสาหร่ายผงนางค่ะ
ได้หนองได้ไปก็ได้ต้องไปหนองไปในโรงเรียน
โลไปอยากเอา
ค่ะเฉพาะอันนี้ได้นะคะค่ะเข้าใจค่ะคืน
ได้ค่ะ
<laughs> พามาเดินตลาดควนเนียงค่ะ นี่ปลากระเบนใช่ไหมอะคะ
ใช่ปลาจงมงทอดค่ะ
ไป มันเมือง
จองม่องนะคะ
จงมงจงมงขอบคุณเด็บเทนะไม่
จงมองครับ ของอ่าก็ร้อยยี่สิบ
เอาต้องตีฝน
ปลาไส้
เอ้ยค่ะลูกห้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบบาทค่ะ มีแค่นั้นเนี่ยหมดแล้ว
ปลาไส้
ลายประชาย
มันมันไข่ไหมอะคะนี้หรือว่ามันมัน
ไม่ค่อยมั่งไม่ค่อยมั่ง ตัวก็เคยแล้วตัวเล็กๆมันค่อยนี่มันค่อย
อ๋อ ไม่แพงไม่แพง
เออก็แม่ไปไอ้
ลาพอง ซื้อลาเหรอคะ ลูกตาดอง ขมิ้นขมิ้น โอ้โอ้เม็ดแดงสวยจัง
แกดี แต่ไม่มีรีบต้องไม่
อ๋อพันธุ์ดีแสดงว่าค่ะ พันธุ์ดีนะ
นั่นเลย
ดินดีกันซะไม่รีบ
ดินนั้นมันเป็นในดินต้วน
ใช่ไหมอะคะถ้าว่ารีบไม่รีบมันนะ อ๋อเพิ่งรู้ลาว
เป็นในดินต้วนปลูกกันตาลี
อันนี้ผักน้ำใช่ไหมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักน้ำผักน้ำใช่ไหมคะ
พักน้ำกับพักน้ำ
อ๋อ แกงส้มค่ะผักน้ำ
แม่โคตรทำอะไรได้
แม่ค่ะน้องก็ทำทำอะไรได้มั่งอะคะ
แกงส้มได้แกงคั่วเจได้ลวกเลาะน้ำจุกได้ แม่หนูเห็นมัน
เหนียวพักผ่อนเหรอ
ไล่ใส่ลงนั่นฟัง
<laughs>
ไอ้เลยอะอยู่ได้
ปลาแดงตัวโตโต โอ้โห ไข่พวงไข่พวงเขาเรียกไข่พวงใช่ไหมอะคะพวงไข่ อ๋อ โอ้ ตัวอะไรอะคะกบ
รวยนึงค่ะ
นี่เลี้ยงเองใช่ไหมอะคะ โอ้ตัวใหญ่ตัวแรงนะเออ
ยี่สิบยี่สิบเลยค่ะยี่สิบ
จัง
เลยค่ะกะหล่ำเต็งค่ะเลยสิบบาทเลยค่ะ
ที่เอาแตงกวา อ๋อปลาสงขลาใช่ไหมคะมันจริงสงขลา
นี่ปลาปักบางนี่ค่ะปลาปักบางให้
อ๋อ มันจริงโอ้แต่ปลาปลาบางเนี่ยดูกะโหลนะ
มันเลยโลเลยนะปลา
มันออกมาเลยนี่ใช่
ได้คะเซ่สิบเซ่สิบเซ่สิบนี่ก็เซ่สิบค่ะ
ตำน้ำตำพึ่งโนด
นี่ปลาเท
อันนี้กับบานเซ่ซิบเหรอคะ เนื่องจากอำเภอควนเนียงอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลานะคะ ปลาส่วนใหญ่ก็มาจากที่นั่นค่ะ จะมีรสชาติอร่อยนะคะ มีความมันแล้วก็เนื้อหวานสดนะคะ ทุกคน ตลาดควนเนียงถึงมีขึ้นชื่อเรื่องปลาค่ะ อืม หนองไส้หนองไส้ โอ้หนองกุ้งได้แรงนะ อ๋ออันกัง โอ้ยปลาไส้อะไรที่การทำจังหู้เดียวแต่ว่า ปลาไส้ปลาไส้ไข่เผือกคะ ปลาหมึกบานร้อย หมึกไข่เอามีไข่เผือกคะ
ครึ่งโลร้อยยี่
อ๋อ ไข่เราต้องเลือกเอาเลยเนาะไข่ไม่ไข่
สามร้อยสามนะ ครึ่งโลร้อยยี่น้องสั่งโลให้สองร้อยยี่ได้หลอดแล้วมีแค่นั้นแหละเออสามร้อยสามสี่ร้อย
นี่โอ้นี่เขาเลือกหมึกอะไรอะคะ
หมึกกระดองค่ะ
อ๋อตัวใหญ่นะตัวเป็นโลเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ายเผือกค่ะแม่ค่ะ อืมแต่ตัวของไทยเยอะนะ เอาไปทำน้ำจิ้มเหรอคะ
ย่างทำน้ำจิ้มแกงคัดเครื่องแกงได้หมดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อแต่เราต้องหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะ เข้ามาแลกกันก่อนได้เลยจ้าหลอดแมส
นี่เอาไปทำเรือคะเอาไปย่างเหรอ
ไม่หนีนี่
เห็นเห็นเหรออยากอยากเห็นแล้วก็ งา
จะลงไหนได้นาง
งางาไข่คือกันนุ่งงา
ต้องหนีที่บาทหรอก
เอางาดำค่ะตุ้งหนึ่งงาดำงาขาว
เดียวอ่ะ
บ้า
ทำแน่กลางเอง
อ๋อ อ๋อหลวงครอบนี่ปลูกที่บ้านเหรอคะ อ๋อ ห้าอยากนะ
มะนาวนะคะมะนาวค่ะ เอาเลย ยังเสียหวังนี่
เอาจังเจจิ๊บเจจิ๊บบัวบอก
จ้า คุณชนะเท่าไหร่อ่ะ
ไข่เป็ดจ้าไข่เป็ด กระเพาะปลา
วันนี้ไม่ขายเหรอลูก ได้จ้ายี่สิบค่ะ
ยำ ยำแบบมือนางเหรอคะ
ไม่ค่ะยำลูกชิ้นค่ะ
อ๋อ
ยำลูกชิ้นยำวุ้นเส้น
อันนี้เขาเรียกแกงแกงลาวใช่ไหม
แกงลาวค่ะ
อ๋อทำเองเหรอคะแกงนา
จ้า ทำเอง
มีใบยานาง กุ้งกุ้ง อ๋อ นี่หนังอะไรอะคะ
ไม่ใจนั่งเหนือปลาไม่กลางมาแล้วก็ละก็เลน
อ๋อไปถอดถอดกรอบ อ๋อนี่มาจากนู่นไหมอะคะปากยุ่นไหม
ปากโล
อ๋อเห็นขึ้นมาก็ทางปากยุ่นเขาให้นั่งปลากันนะเขาก็ทำเองกันเอาเนื้อปลาค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ ปลาเค็ม
ควรเนียงควรเนียง
ให้มันให้มันแก่จัดนี่ก็ได้แล้วนะ
เป็นไม่ได้ลูก ให้ทุ่งยี่สิบลูกยี่สิบบาท
อ๋อทุ่ง
เรื่อง
อ๋อที่เป็นทุ่งกับทุ่งยี่สิบกันเหรอคะ
ย่ายี่สิบกับสี่สิบลูก
อ๋ออ๋อไม่อะคะเขาเรียก
อันนี้อันนี้ปาเต เจ็ดสิบ
อ๋อ
นี่เอาห้าสิบโก
บรรยากาศของตลาดนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปอีกมุมหนึ่งของตลาดนะคะ เราไปดูกันนะคะอีกส่วนหนึ่งตลาดใหญ่มากค่ะ มีหลายมุมเลยค่ะทุกคน
มันเลยจะปลา มันรุนเร็วอ่ามันรุนเร็ว อะไรจริงๆนะเออ ไม่ประเด็นปลาปีนี้แต่ว่าน้อง เออ ป้าหวังไม่แต่หมดเลย มันมันจะได้หรอกนะ มันจะได้หรอก แม่ตายกหมดลงแหละ ลงโลกลงโลกแม่ตายกหมดแล้วลงไม่เป็น
ห้าสิบสามสิบ ยี่สิบบาท มาเลย
อ๋อนี่ลูกเนียงนก เนียงนกเนียงนก
ห้าสิบ
แปดสิบบาท
ลาเที่ยววัดก่อนนะคะลาบอก
น้องนี่ปลาอะไรอะคะเรื่องเรื่อง
ปลามอง
ฮะ
ปลามอง
ปลาม่อง
ก็มันใหญ่จะเป็นสีขาวนี่ไงเธอ
อ๋อนี่โลมันเหรอคะ
ใช่นี่โล
อ๋อ ค่ะ ไม่ว่าเย็นนะโอ้โหปลาดาบ
ได้เลยเจ๊เลย มาซื้อจ่ายเบอร์เย็นเบอร์เย็น ลาเบอร์เย็นเอาเบอร์เตอร์แค่แล้ว แล้วมา
ปลาดุกเล่เหรอคะ อ๋อ ปลาแคทนะ
ไม่เอ๊ะปลานี่จะตาตรงนี้มานิดเดียวเดียวนะ มันไม่ได้มันมันหกกรัมมันลอยไปลอยเจ็ด เอาลอยเจ็ดให้
ปลาไส้ ปลาลิ้นม้า
ไข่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  ปลาแห้ง อันนี้ทำเองไหมอะคะนี่โอ้เก่งจังอยู่เกเรเลย
ซื้อก็มาทำมันนะ
อ๋อ
นั่นลอยเดียวอ่ะ ถูกก้าทุกตัวเลยกาบอกกัน อร่อยแต่ว่าว่าไง
ข่าวครัว เอากลองหนึ่งค่ะแต่เลยนะ ค่ะ หมูหมู เครื่องในหมูจ้า ไก่ไก่ ทุกคนพี่จอยจะพาเดินไปกลางตลาดเลยนะคะ จะไปดูไฮไลท์ของตลาดควนเนียงนะคะวันนี้ ที่ใครๆทุกคนลูกหลานๆที่อยู่ในละแวกอำเภอใกล้ๆควนเนียง ไม่ว่าจะไปที่ไหนแล้วจะต้องกลับแวะเวียนกลับเข้ามาและมาซื้อหากินกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร เห็นไหมคะ เดินเข้ามาก็จะได้ยินเสียงแล้วนะคะ จะเป็นเสียงของการขูดน้ำแข็งค่ะทุกคน ซึ่งเราจะเรียกกันว่าน้ำแข็งขูดค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ มีหลายเจ้ามากๆเลยค่ะเอาไปทำชอง
ขอท้ายยิดได้ไหมคะ ท้ายตอนคูดนั้น
เอกลักษณ์ของควนเนียงนะถ้ามาแล้ว
ขอบคุณ
ค่ะพอดีว่าผ้ามา เก่งจังจำได้กัน เดินตลาดอากาศร้อนๆแล้วก็ต้องมาแวะกินน้ำแข็งขูดนะคะ ชื่นใจแล้วก็มีแรงเดินต่อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มารู้จักพี่เอ่อมาพบกับพี่คนรู้จักแถวบ้านนะคะ แกก็มาแวะกินนะคะมาเดินตลาด แกบอกว่ามากินประจำเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดู อย่างอื่นกันนะคะไปดูคุณยายคนนี้ค่ะ
ใครๆก็มาท้ายต้องมาให้ถึงเจ้าแหลกเจ้าของดังเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
ยืนยันเลยค่ะ
เจ้าเหตุผลเดียว
โอเค น่ารักมาก
อ๋อเราไม่ได้แค่ตีค่ายเหล็กช่วยช่องลื้นนู่นตัวกินเลยแต่มันมีเนื้อสักเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อแต่ก่อน อ๋อ พอเราทำได้เราก็ให้แม่
ซื้อต้องสักบาทก็ไม่มีปัญญาซื้อก็ไม่งั้น
พอเราให้แม่หมดเหรอคะ
ค่ะถ้วยถ้วยหนึ่งช่องลื้นตัวกินเลยค่ายรอยถ้วยหนึ่งได้ห้าสิบบาท
อ๋อ อ๋อ น่าเห็นใจมากเลยค่ะ อืมแล้วพี่ก๊อฟนะนี่พี่ก๊อฟนี่ก็ลูกค้าประจำเลยนี่
อืมเจอประจำ
เออแสดงว่ามาถูกรอบนี่พี่ก๊อฟต้องมานั่งถูกรอบ
เจอประจ
เอกลักษณ์เลย อืม ขอบคุณนะคะคอยเวมาลาว
ำตักอะไรตักก่อนในเครื่องมันดูไม่ขึ้น
เอออืม โอ้น้องเคนตังอยู่เลย เอกลักษณ์
ทุกคนข้าวเหนียวหมูฝอยห่อละยี่สิบบาทแล้วหอมเจียวเองนะคะ อร่อยมากให้ข้าวเหนียวเยอะยังมีอยู่เลยค่ะ
สดนะคะ โอ้พริกสวยๆพริกแดงแดงพริกแห้ง อืม